รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย
ร่วมผจญภัยโดย
Hilux Vigo ใหม่ Smart Cab วันนี้ เทคโนโลยีเพื่อขีดสุดแห่งความสะดวกสบาย
สนับสนุนการเดินทางโดยการท่องเที่ยวนิวซีแลนด์ สายการบินรอยัลบรูไน และ Global Link International ดินแดนแห่งปุยเมฆขาวที่มีทั้งจิตวิญญาณ ตำนาน ความเชื่อ ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ สู่หนทางแห่งดวงดาวเป้าหมายของใครบางคน และเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยกิจกรรมท้าทายนักเดินทางทุกรูปแบบ การผจญภัยของติ๊กในครั้งนี้ จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอีกมุมหนึ่งของดินแดนที่ใกล้ขั้วโลกใต้ที่สุด นิวซีแลนด์เกาะใต้ค่ะ
When you see a picture on the magazine, thinking all the things are magic.
ติ๊กกำลังจะเดินทางไปนิวซีแลนด์ ติ๊กเลือกใช้สายการบินรอยัลบรูไนเนื่องจากว่าจากกรุงเทพไปบรูไน 2 ชั่วโมงกับอีก 20 นาที แล้วมี flight ออกทุกวันจากบรูไนนะคะ เราสามารถต่อไปที่ออกแลนด์สะดวกมากๆเลยถึงออกแลนด์แล้วเนี่ย เราก็ต่อเครื่องจากออกแลนด์ลงไปที่ Christchurch
Doesn't say a word.
Hello. Hello, how are you?
Thank you. I'm fine, thank you. Thank you for letting us come in here.
Yeah, sure, come in. That's okay.
And how long the flight today?
Flight time's 2 hours and 25 minutes.
Alright, 2 hours and 25 minutes.
Yeah.
And how is the weather?
Yeah, the weather's good. Yeah, it's not too bad. It's a couple of little
จากกรุงเทพ พวกเราเหินฟ้าข้ามทะเลจีนใต้ผ่านหมู่เกาะต่างๆ มากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศบรูไนที่พักระหว่างทางก่อนที่พวกเราจะทะยานฟ้ากันอีกครั้ง มุ่งหน้าสู่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ เป็นห้องสวดค่ะ เขามีอ่างสำหรับชำระล้างก่อนที่จะสวดของมุสลิมด้วยค่ะ แม้ว่าประเทศบรูไนจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่ทว่าในเรื่องของเศรษฐกิจมหภาคนั้นไม่เล็กทีเดียว โดยเฉพาะมีแหล่งน้ำมันเป็นของตนเอง หลังจากที่ได้แวะพักที่บรูไนประมาณชั่วโมงกว่า พวกเราก็ลัดฟ้าเดินทางมาถึงดินแดนแห่งปุยเมฆขาว ซึ่งการผจญภัยครั้งนี้ ติ๊กจะพาคุณผู้ชมตะลุยบนเส้นทางโรแมนติก เลียบเทือกเขาเซาเทิร์นแอลป์กันค่ะ
It's 6 a.m. and I'm alone. Did you know?
Hi. Hi, thank you. I have booked a car.
Sure, not a problem. So we just require you to complete these details here and then just a full signature for your confirmation. Thank you. You having a good day?
Yes.
Yeah? Beautiful. Thank you. That's
Thank you.
Now here's some maps for you as well if you need any directions.
Okay. What type of car they have booked for me?
Sure. Today you have a Toyota Previa, which is
The Toyota?
Here.
Yes.
It's an 8-seater minivan.
Oh, that's great.
Yeah, so it holds 8 people and also some baggage as well.
All right. Okay, thank you.
You're welcome. This is your paperwork and your vehicle's on its way shortly.
All right. Okay, thank you very much.
You're welcome, honey.
Bye.
Have a good day.
Thanks. ใช่ใช่ใช่มีไฟกระพริบ
Everything's different, but everything.
เรามีคนนั่งไม่เยอะใช่ไหมเรามีกระเป๋าเยอะ เราก็เก็บเบาะขึ้นไป
This is the good stuff. Yesterday's only what you leave behind. It's only in your
จากสนามบิน Christchurch เข้าตัวเมือง Christchurch นะคะ ระยะทางจะอยู่ที่ประมาณ 11 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาทีแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าการจราจรที่นี่นะคะ ไม่หนาแน่นเท่ากับเมืองไทยค่ะ เนื่องจากว่าจำนวนประชากรของเขามีทั้งประเทศนะคะ 4 ล้านกว่าคน ในขณะที่จำนวนปริมาณของแกะเนี่ยมีประมาณ 40 ล้านตัวค่ะ แต่ว่าในช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ ก็จะมีจำนวนรถเยอะพอสมควรในเส้นทางที่จะเข้าเมืองไปทำงานนะคะ
Talk to the one who understands. Talk to the one who gave you all the light in your eyes.
ร่วมผจญภัยโดย
เรื่องรถไม่ต้องห่วง Worry Free จากกรุงเทพประกันภัย
โหเราเพิ่งมาถึงเราก็เริ่มทำงานกันเลยค่ะ ติ๊กมาอยู่ที่บริเวณจัตุรัส Christchurch แล้วนะคะ ก็คือเมืองเล็กๆ แบบฉบับอังกฤษนอกประเทศอังกฤษค่ะ ติ๊กคิดว่าติ๊กมีเวลาก่อนที่จะข้ามอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง ทางที่ดีนะคะมี Information Center ของ Tourism New Zealand อยู่แถวๆนี้ เพราะฉะนั้นติ๊กว่าเจ้าบ้านเขาน่าจะรู้ดีกว่าเรา เดี๋ยวไปขอคำแนะนำเขาว่าในเวลา 2-3 ชั่วโมงที่ติ๊กมีอยู่ในวันนี้นะคะ ควรจะไปเที่ยวที่ไหนก่อนดีค่ะ Hello, good afternoon. I have a couple hours. Where should I go?
Yes. Yes.
Around within the walking distance.
Okay. You have a couple of hours in Christchurch for today only.
Yes, right. Yes, for today. Yes.
Okay. Here's a map of the Christchurch. We are here at moment.
No.
Okay. Have a good day.
All right, thanks.
No problem.
Bye. Christchurch เป็นเมืองเอกของเกาะใต้ของนิวซีแลนด์ค่ะ ในขณะเดียวกัน Christchurch ไม่ได้เป็นเมืองหลวงของนิวซีแลนด์นะคะ เมืองหลวงของนิวซีแลนด์ก็คือเวลลิงตันค่ะ ตั้งอยู่บริเวณเกาะเหนือของนิวซีแลนด์ค่ะ ตามคำบอกเล่าของเมารีในอดีตกาลบอกว่าคนกลุ่มแรกที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ราบแคนเทอร์เบอรีหรือที่บริเวณนี้นะคะ ก็คือพวกเมานักล่าสัตว์ ซึ่งอาศัยอยู่นานนับเป็นพันๆปีมาแล้วค่ะ ในอดีตกาลที่ราบแคนเทอร์เบอรีบริเวณนี้เคยเป็นที่ชุ่มน้ำแล้วต้นไม้ก็เต็มไปด้วยต้นกกแล้วก็ต้นแฝกค่ะ ซึ่งเมารีเรียกบริเวณนี้ว่าเป็นแหล่งอาหารของพวกเขา ส่วนคนขาวกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งหลักปักฐานในบริเวณแคนเทอร์เบอรีก็คือคนฝรั่งเศสค่ะ เขาตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าอาโครัว ซึ่งอยู่ทางชายฝั่งตะวันออกของ Christchurch ค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะเข้ามาในปี 1815 เขาบอกว่าหลังจากที่กัปตันเจมส์คุกได้ค้นพบแหลมแห่งนี้เป็นเวลา 45 ปีแล้วค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังคือสัญลักษณ์ประจำเมือง Christchurch ค่ะ ก็คือมหาวิหาร Christchurch หรือ Christchurch Cathedral นะคะ ซึ่งอัน สถาปัตยกรรมอันนี้นะคะเป็นแบบโกธิกค่ะ Victorian Gothic นะคะ สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1864 ค่ะ ตอนที่สร้างเนี่ยหลังจากที่กัปตันเจมส์คุกมาขึ้นบกที่นิวซีแลนด์ได้ไม่นานค่ะ งบประมาณในการสร้างทั้งหมดตอนนั้นเนี่ยนะคะ ใช้เงินไป 64,000 ปอนด์ด้วยกันค่ะ
ในช่วงปีคริสตศักราช 1850 กลุ่มนักสำรวจชาวอังกฤษที่รู้จักกันดีในนามว่าสมาคมแคนเทอร์เบอรีเดินทางมายังท่าเรือลิตเทิลตันด้วยจุดประสงค์ที่ต้องการวางรากฐานต้นแบบของศาสนาคริสต์นิกายแองกลิกันในดินแดนอาณานิคม แต่ทว่าบริเวณนี้เล็กเกินไปกว่าที่จะตั้งดินแดนพวกเขาได้ พวกเขาจึงได้มองหาพื้นที่ที่ไกลออกไปสำหรับชุมชนเพื่อทำการเกษตร พร้อมกับสถาปนาเมืองหลวงเป็นเมืองหลวงแรกของนิวซีแลนด์ และที่แห่งนั้นก็คือ Christchurch ในปัจจุบันค่ะ
โบสถ์หลังนี้นะคะเป็นของศาสนาคริสต์นิกายแองกลิกันค่ะแองกลิกันเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับ Church of England ซึ่ง ในส่วนของพิธีกรรมนะคะแล้วก็ความเชื่อจะคล้ายๆกัน นิกายแองกลิกันเนี่ยนะคะจะมีคนคริสต์นะคะนับถือเป็นอันดับ 3 ของโลกค่ะ อันแรกเลยก็เป็นโรมันแคทอลิกใช่ไหมคะอันที่ 2 ก็จะเป็นออร์โธดอกซ์ค่ะ ส่วนอันที่ 3 ก็เป็นแองกลิกันเนี่ยค่ะ จะสังเกตที่ลักษณะของไม้กางเขนนะคะของแองกลิกันเนี่ยเขาจะมีความวิจิตรแล้วก็งดงามกว่าไม้กางเขนทั่วๆไปค่ะของแคทอลิกนะคะส่วนของออร์โธดอกซ์เนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลย เหมือนกับหอคอยของปราสาทเลย อ๋อ ทางนี้เป็นทางขึ้นไปหอระฆังของมหาวิหาร Christchurch ค่ะ ซึ่งมหาวิหาร Christchurch เนี่ยนะคะเริ่มวางโครงสร้างการสร้างครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1881 กว่าจะเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดนะคะใช้เวลาสร้างถึง 40 ปีด้วยกันค่ะ โอ้ยเมื่อยขาแล้ว อุ้ยยังมีอีกเหรอเนี่ยนะไม่ได้นับอะค่ะ เขาบอกว่าเวลาขึ้นให้นับขั้นบันไดแต่ติ๊กไม่ได้นับอะค่ะไม่น่ามันถึงได้เหนื่อยถ้านับขั้นบันไดก็คือจิตใจมันไปจดจ่ออยู่กับการนับเพราะฉะนั้นมันจะลืมนึกถึงอย่างอื่นแม้กระทั่งความเหนื่อย เขาบอกให้ช่วยกันดูแลนะ ถ้าเจออะไรที่มันชำรุดหรือไม่ดีก็ให้ไปแจ้งเขาด้วย ไปต่อ ถึงแล้วค่ะหลังจาก 134 ขั้นบันไดนะคะแคบๆเล็กๆเป็นบันไดวนขึ้นมาเราก็มาถึงบริเวณจุดชมวิวด้านบนของมหาวิหาร Christchurch ค่ะ และสามารถมองไปเห็นทัศนียภาพรอบๆเมืองนะคะอันนี้ก็เป็นตึก สีอิฐแดงๆนะคะอันนี้จะเป็นศูนย์แนะนำการท่องเที่ยวของนิวซีแลนด์ค่ะ Tourist Information ค่ะแล้วข้างล่างนั้นจะเป็นรถรางนะคะรถรางจะวิ่งรอบเมืองค่ะ
อีกหนึ่งวิธีที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถสัมผัสเมือง Christchurch ได้เป็นอย่างดี ก็คือการนั่งรถราง ที่มีทั้งชมรอบเมืองในช่วงเช้าถึงเย็น และเป็นรถรางภัตตาคารชมความโรแมนติกของเมืองในยามค่ำคืน ค่ะ
There is to see, but I know it's time for you to leave. We're all just pushing along.
อันนี้เป็นแผนที่ของรถรางค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า tram นะคะ เราสามารถขึ้นรถรางเที่ยวรอบเมืองได้ เขาจะมีจุดสำหรับขึ้นนะคะ จะเป็นสังเกตเป็นป้ายจอดรถอย่างนี้ค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ เราอยู่บริเวณ Cathedral Square นะคะ ก็คือบริเวณที่เป็นที่ตั้งของมหาวิหาร Christchurch ซึ่งตรงนี้หาง่ายๆเลยค่ะ อยู่ด้านหน้าของ Tourist Information Center เลยค่ะ เราก็คืออยู่ที่เบอร์1นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางเขาจะมีป้ายจอดรถตามสถานที่ต่างๆ เบอร์1มีอะไร เบอร์1เนี่ยนะคะ Stop 1 ก็เป็น Cathedral Square เป็นศูนย์กลางของเมือง Christchurch แล้วก็มาที่ 2 Worcester Bridge ซึ่งมีกิจกรรม punting บนแม่น้ำเอวอนค่ะ punting ก็คือการถ่อเรือนะคะ แล้วที่ 3 ก็ไปลงที่ Art Gallery ค่ะ Art Gallery เป็น New Zealand International Art Shop Cafe Restaurant แล้วอันที่ 4 ก็ไป Art Center อันที่ 5 เนี่ยค่ะ ลักษณะนะคะจะวนอยู่รอบเมืองแบบนี้ค่ะ จะขึ้นตรงไหนจะลงตรงไหนเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ค่ะติ๊กจะบอกว่าวันนี้อากาศหนาวมากๆเลย หนาวอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คือตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนค่ะที่นิวซีแลนด์เกาะใต้ เพราะว่า มันเพิ่งมีลมที่พัดเอาหิมะจากขั้วโลกใต้ค่ะมาตกที่ควีนส์ทาวน์นะตอนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสปริงณวันนี้นะคะ มันก็เลยหนาวเป็นพิเศษค่ะ ถึงแม้จะมีแดดนะคะ แต่ลมหนาวมากๆเลยเย็นมากๆทีเดียวค่ะ ลมเย็นเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 องศาได้ค่ะ ลมเย็นในขณะที่อากาศอุณหภูมิที่อยู่ตรงแดดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 องศา แต่ลมมันมาจากทุกทิศทางเลยติ๊กไม่รู้จะไปหลบตรงไหนดี เข้าซุ้มนี้ ตรงนี้ดีขึ้นหน่อย ดูสิลมมาอีกแล้ว <laughs> มาจากทุกทิศเลยไม่รู้จะหลบตรงไหนดี โอเค เดี๋ยวเราจะนั่ง tram ไปลงที่ punting กันแล้วกัน ดีอย่างนี้อุ่นดี พอดีเลยค่ะ เรานั่งรถรางมาลงที่บริเวณของแม่น้ำเอวอนนะคะ จากจุดนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะนั่งเรือถ่อค่ะ
ร่วมผจญภัยโดย
เปปทีน Original Soy Peptide สารอาหารสำหรับสมอง คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะ ว่าเมือง Christchurch มีอีกชื่อหนึ่งว่า The Garden City เนื่องจากเป็นเมืองที่ได้รับการโหวตว่าเป็นเมืองที่มีความโดดเด่นในเรื่องของแมกไม้ระดับนานาชาติ แห่งหนึ่งในโลกค่ะ
คือมันก็เหมือนอังกฤษนะคะเพราะว่า ไม่ว่าจะด้วยลักษณะของภูมิอากาศค่ะเพราะว่าอยู่ในเส้นเขตคล้ายๆกันอังกฤษเนี่ยจะอยู่ทางเหนือนะคะส่วน นิวซีแลนด์เนี่ยจะอยู่ทางใต้เพราะฉะนั้นลักษณะของสภาพภูมิอากาศจะค่อนข้างจะคล้ายกันเพียงแต่ว่าสลับฤดูกันไปมาแค่นั้นเองถ้าที่อังกฤษหนาวทางนิวซีแลนด์เนี่ยอยู่ทางใต้มันก็จะร้อนค่ะเพราะฉะนั้น ต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกันในช่วงฤดูสปริงก็จะมีต้นพวกต้นแอปเปิลต้นเชอร์รี่ออกดอกสวยงามมากๆญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะก็จะมีต้นซากุระซึ่งปัจจุบันนะคะกิจการแบบนี้ก็ยังมีที่อังกฤษอยู่2ที่ค่ะก็คือที่ออกซ์ฟอร์ดกับที่เคมบริดจ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ planting ที่นิวซีแลนด์ก็เป็นการนำเข้ามาจากประเทศอังกฤษอย่าลืมนะคะว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ย คนผิวขาวแรกเริ่มเดิมทีที่เข้ามาในช่วงของปลายศตวรรษที่ 19อะค่ะก็เป็นคนอังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นนิวซีแลนด์ก็เปรียบเสมือนกับการจำลองรูปแบบ ของบ้านเมืองวัฒนธรรมต่างๆ ตลอดจนวิถีชีวิตมาจากประเทศอังกฤษ ที่ Christchurch เนี่ยจนได้รับการขนานนามอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเมืองที่มีความอังกฤษมากๆแต่ว่าอยู่นอกประเทศอังกฤษค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังถ่อเรือทวนน้ำกันอยู่ค่ะ คนถ่อเรือเนี่ยเขาบอกว่า ลำน้ำเอวอนที่ไหลผ่านเมือง Christchurch เนี่ยเป็นลำน้ำที่ไหลเร็วที่สุดเลยในบรรดาลำน้ำอื่นๆที่มีกิจกรรมการถ่อเรือค่ะ
แม้ว่า Christchurch จะเป็นเมืองหลวงแห่งแรก และเป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดทางเกาะใต้ของนิวซีแลนด์ แต่ทว่าเมืองหลวงแห่งนี้ดูอบอุ่น แล้วก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และนี่ก็คืออีกมนต์เสน่ห์ที่ทำให้หลายต่อหลายคนหลงใหล Christchurch ค่ะ
โอ้ย โอ้ย ตายแล้วจะขึ้นไหวแล้วเนี่ย โอ้ย นี่อีกยาวไกลมากเลยอะค่ะ มองขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่บันไดแค่ step ไม่ใช่แค่อะไรอะ ที่พักแรกนะคะ 3ที่พักยังไม่ถึงเลยอะ